ครึ่งลิตรใช่ไหม
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับผม
นะฮะ อ่ารอน้ำเดือดแล้ว
ก็อันนี้ผมตวงมาแล้วนะครับ ผมเป็น 2 ขีดนะได้ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ
อ่า เอาตอนนี้น้ำนะ น้ำเดือดอ่า
อันนี้สูตรสำหรับตัวผลไม้ครึ่งกิโลนะครับอนุญาตนะเทเลยนะ
อ่าครึ่งกิโลนะครับ น้ำตาลสองขีดครับ
แช่ให้ละลาย
อ่าละลายไป นี่คือน้ำแช่อิ่มนะมะนาวโห
ใช่
แล้วถ้าเป็นแบบว่าผลไม้แบบชนิดอื่นล่ะครับ ต้องประมาณไหนฮะ
ตัวน้ำตาลเนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าตัวน้ำตาลเนี่ยลดลงได้นะครับผมเนื่องจากว่าผลไม้แต่ละรสเนี่ยมันเปรี้ยวมันหวานไม่เหมือนกันอ่าแต่ถ้าที่มะนาวโหเนี่ยเราใช้สูตรนี้ได้เลย
อ๋อแล้วแต่ชอบอีก ครับ อ่าเพราะว่ามะนาวโหก็จะติดเปรี้ยวมากใช่ไหม
นะครับโอเคน้ำตาลละลายเร็วมากๆครับขออนุญาตนะครับ อันนี้เราเติมเกลือนิดนึงครับผมประมาณสักหนึ่งช้อนชานิดเดียวเลยครับผม
อ่า อ่าตัดเกลือหน่อย อ๋อนิดเดียว นิดเดียวจริง
เดียวครับ
ตัดรสชาตินิดหน่อย
ตัดรสชาตินิดหน่อยครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าคนไทยเราชอบ
ๆ โอ้โห เนี่ย
สร้างรสเราก็เติม
อืม
ใคร
พริกเข้าไปนิดนึงนะครับผม
ใครจะกล้ามีพริกอย่างนี้ลงไปอ่ะใช่ไหม
อ่าเติมพริกนิดนึงนะครับอ่านิดเดียวนิดเดียวให้มันมีความแบบ
ต้องสิริสมปองฟาร์มคาเฟ่ โอ้โห
แล้วก็อันนี้เลยครับผมสุดท้ายที่บอกว่า
เออ
ก็ไปอยู่ในน้ำนี่เลยตอนตอนอยู่บนเตานี้เลยนะ
สี สวยๆจะเป็นตัวน้ำมะม่วงหาวมะนาวเราเตรียมไว้นะครับ
ฮะโอ้สีก็จะสวยขึ้นมาเลย
อ่าครับผม อันนี้เลยแล้วก็
นี่สวยแล้วอ่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเดือดแล้วนะครับ ผมแล้วก็ละลายหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้เราปิดไฟได้เลยครับผม
อ่าปิดไฟ
อ้าวปิดไฟได้เร็วมากเลย
ครับ ด้านนี้เราต้องทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนนะครับผมเพราะว่ากระบวนการในการทำ
ให้เย็น
อืม
แช่อิ่มเนี่ยต้องบอกว่าที่เราเน้นคำว่าแช่อิ่มเนี่ยพอมันไม่ได้ดอง
อืม
อืม
อ่าก็คือเอาสูตรตัวเนี้ยแช่ในตัวผลไม้ได้เลย
ผมไม่ใช่ทำดองเนี่ย มันเป็นแช่อิ่มครับอ่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
แล้วก็ทิ้งให้เขาเย็น
ทิ้งให้เย็นใช่
เย็น
เย็นมาก็
จนกลายมาเป็นแบบ
ครับผม
แบบนี้ใช่ไหม
อ่าตัวนี้ครับผมก็เตรียมมาแล้วเป็นตัวน้ำแช่อิ่มนะครับ
อ่า อ่า
ที่เย็นแล้วนะครับผม
อันนี้เย็นแล้วเท่านั้นนะ
เย็นแล้วนะครับผม
แล้วเราก็มีเอ่อผลไม้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโหอยู่อย่างนี้
มะนาวโหใช่ อันนี้คือครึ่งกิโลนะครับผมแล้วเราก็เตรียมเป็นโหลแบบนี้
นะ
หรือจะเป็นชามแล้วใช้เป็นแรปพลาสติกใส่ก็ได้อ่าเราก็เติมเข้าไปให้ท่วมนะครับ
อ้าวได้เลย อ่าใส่เข้าไป
ครับให้ท่วมเลยนะ
ครับผม
นะถ้าเป็นผลไม้อื่น
โอ้สีสันสวยงามอ่ะ
ก็แล้วแต่ก็เป็นผลไม้อื่นไปใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องให้ท่วมนะครับ ให้ท่วมเพราะอันเนี้ย
อ๋อท่วมเลย
มันจะได้รสชาติเท่ากันพอดีนะครับประมาณนี้อ่า
อ่า อ่า
เสร็จแล้วปิดฝา
แล้วก็ปิด
ถูกต้องครับผมแล้วก็อันเนี้ยเราจะต้องเอาไปแช่เย็นนะครับแบบนี้
ฮะ เย็นที่ไหนอะตู้เย็นเงี้ยเหรอ
แบบนี้เอาเอาเข้าตู้เย็นครับผมก็ตัวนี้จะแช่ประมาณ
อ๋อ
3 คืน
ตู้เย็นคือคือ
3วัน 3 คืน
ช่องปกติใช่ไหม
ช่องแช่เย็นปกติครับผมก็จะเข้าเนื้อเลย
ช่องแช่เย็นปกตินะ
ก็ใช้ได้แล้ว
สามคืนเลยเหรอ
สามคืนครับผม
คืนเดียวก็ไม่ได้ห้าก็ไม่ห้าคืนก็ไม่ดี
คืนเดียวก็ไม่ได้มันไม่เข้าเนื้อ
แล้วห้าคืนล่ะ
จริงๆเกินสามคืนได้
มา อ๋อเกินได้
ได้
เกินได้
แล้วแต่สูตรเลยแต่นี้สามคืนก็ใช้ได้แล้วครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
วันนี้เผยหมดเลยนะเนี่ย
ครับผม
แล้วมีให้ชิมด้วยใช่ไหมฮะ
นี่ก็คือผ่านไปสามคืนปุ๊บได้มาอันนี้เลย
อ้าวออกมาจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ
โอ้โห
อ่า
จะเป็นแบบนี้อ่า
มาครับมาครับ
สวยเลยอ่ะ ผิวพรรณดูดีหมดเลย แล้วแล้วอันนี้คือคืออะไรยังไงฮะ
พริกเกลือบางคนชอบแบบว่าเหมือนแบบทานมะม่วงเบาเปรี้ยวๆแซ่บๆต้องมาพริกเกลือใช่ครับ
อ่า อ๋อคล้ายมะม่วงเบาก็จะมีหน่อยแต่ถ้าเปล่าๆก็ได้
ได้ครับ
นะ ไม่ไหวแวว มันจะฉ่ำๆหน่อยเนาะ
ฉ่ำๆหน่อยครับผม
นะ
โอ้สีสันสวยอ่ะ
แล้วก็จะมีน้ำแช่อิ่มของด้านนี้
ครับ
มันก็ได้ถูกอาบถูกซึมอยู่ในนี้หมดแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็สูตรนี้ไม่ได้หวานมากนะครับ เปรี้ยวนำเลย
โอ้โห ไม่ได้หวานมากจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วชุ่มคอเนอะ
ตอนนี้น้ำลายสอกันหมดแล้ว
เนอะชุ่มคออยู่ในนี้
มันลง พอผมว่ากำลังดี
นะ
กลืนน้ำลายแล้วผมถ่าย
ไม่ไม่หวาน หวานโดด ยังรักษาความเปรี้ยวของตัวมะนาวโหได้เป็นอย่างดี
ใช่เลยครับ
อ่าแล้วใครยังจำได้ถึงถึงประโยชน์ของเขานะ
แล้วจิ้มแบบนี้
ครับ
ในวิตามินในความต้านอนุมูลอิสระต่างๆ
ยิ่งอร่อย
นะ
โอ้ยยิ่ง
นะแล้วมาจิ้มเข้าไปอีก
ยิ่งอร่อยเลยยิ่งอร่อยเลย
เนาะโอ้โห
ยิ่งอร่อยเลย
อื้อหื
อืม
อ
อร่อยมาก
ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์
ครับผม
เป็นประโยชน์ เป็นของอร่อย
ครับ
ครับผม
ทานก็ง่าย
สูตรนี้เยี่ยมเลย
นะสอนให้อร่อยไปแล้ว
ครับ
ครับ
เพราะนั้นก็น่าจะลองไปทำดู
ครับผม
เมนูสอนให้อร่อย มะนาวโห่แช่อิ่ม เมนูที่เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณในการถนอมอาหาร วิธีการทำมะนาวโห่แช่อิ่ม เริ่มต้นจากการนำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่1กิโลกรัมมาผ่าครึ่ง เอาเมล็ดออก ล้างทำความสะอาดแล้วพักไว้ จากนั้นตั้งกระทะด้วยไฟอ่อน ใส่น้ำเปล่า 500มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 200 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา พริกป่นครึ่งช้อนชา และน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่คั้นจากผลสุก 50 มิลลิลิตร เพื่อให้สีที่สวยงาม เคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดจนน้ำตาลละลาย และพักไว้ให้เย็น นำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ลงในโหลแก้วสะอาดที่มีฝาปิด เทน้ำแช่อิ่มที่พักไว้จนเย็นตามลงไป แล้วปิดฝาให้สนิทนำไปแช่เย็นสามคืน ก็จะได้มะนาวโห่แช่อิ่มรสเปรี้ยวอมหวานสีสวยน่ารับประทาน ซึ่งสูตรนี้สามารถใช้ได้กับผลไม้ตามฤดูกาลชนิดอื่น ๆ ได้ด้วย โดยใช้ผลไม้ครึ่งกิโลกรัมครับ
อันนี้ทีเด็ดเลยนะเนี่ย
แล้วอย่าบอกนะว่ามีขายแบบแช่อิ่มด้วย
มีครับผมมีเป็นแพ็คแล้วก็ส่งถึงบ้านได้เลย
อืม อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยวส่งถึงบ้านได้ด้วยเพราะว่าสั่งได้หมดเลยนะ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
เออ ได้หมดเลยนะ ไปลองดู
เอาละครับ
อ้าวมา
ช่วงสำคัญครับ
ครับ
เมนูใหม่ครับผมสนับสนุนโดยเงินชัยโยครับ